ซุปตาร์ อั้ม พัชราภาอดใจไม่ไหว กินสิ่งที่ชอบ ทำไฮโซพกออกอาการนี้ มื้อนี้พิสูจน์รักกันไปเลยครับสำหรับคู่ของนางเอกซุปตาอย่างอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ กับไฮโซพก ประธานวงพรประภาครับหวานใจหนุ่ม ที่ตั้งแต่เปิดตัวว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่ ก็มีภาพหวานๆออกมาให้เห็นเป็นระยะในอินสตาแกรมของทั้งคู่ ทั้งทริปต่างประเทศและในประเทศชนิดมดต้องตามไปทุกซอกทุกมุมครับ ล่าสุดครับใน ไอ จี Story ของซุปตาสาวนั้น โพสต์คลิปขณะกำลังกินของหวานของโปรดอย่างอร็ดอร่อย ข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนครับ โดยมีหนุ่มพกร่วมโต๊ะอยู่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งในคลิปนี้ครับ อั้มถามฝ่ายชายว่าเป็นอะไร ด้านพกครับตอบกลับขณะทำท่าเอามือบีบจมูก พร้อมพูดว่าเหม็น ทำเอาซุปตาสาวครับถึงกับหัวเราะชอบอกชอบใจท่าทีของหวานใจ เรียกว่าเป็นมื้อวัดใจกันไปเลยทีเดียวครับ เห็นแบบนี้ครับข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนครับตรงข้างหน้ายังหวานสู้ไม่ได้ กับความรักครั้งนี้เลยครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดกันเลย อย่าลืมกดติดตาม super star dara ครับ เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดข่าวสารของวงการบันเทิง และก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ